ขึ้นทางโน้นขยับมาทางนี้ ทางนี้ เขาให้เปิดเขาเปิดใครยังไม่ให้เปิดเงินเยียวยาโควิด ตกลงอะไรกันที่สนาม ตอบไม่ได้อีก ไม่ตอบมาเลยนะ ไม่ทำ ถูกพร้อมเพย์ใช่ไหม ทำพร้อมเพย์ด้วยใช่ไหม
ถึงว่าปีนี้ตุลา เนาะ ก็อันนี้จะนำเรื่อง คุณนั้นหมดสมมติเขาไม่ได้ไปจำนองเลยเพราะว่าพวกข้างในเนี้ยผู้จัดการแกแจ้งเขาแจ้งว่าเนาะ
ก็ ทำไร่สับปะรดไร่ขนุนนะแต่ตอนนี้ มันแล้งมากเลยแล้วผลผลิตมันไม่มี มันขายไม่ได้อย่างขนุนก็ลูกเล็กเหลือโลประมาณห้าบาท สับปะรดก็ไม่มี แห้งหมด ก็เอาไปใช้จ่ายในครัวเรือนในชีวิตประจำวันเนี่ยพวกซื้อข้าวซื้ออะไร พอมีลูกลูกก็ ไม่ได้ทำงาน ลูกเล็ก
อยู่กันกี่คนนะในครอบครัว
สามคน
พ่อแม่ลูก
ครับ ผมผ่อนเป็นรายเดือนทุกเดือน เดือนละประมาณ สี่ร้อยกว่าบาท
เราดีใจไหมที่เรากู้ผ่าน
ก็ดีใจอ่ะเพราะว่ามันไม่มีรายได้อะไรเลย ตอนนี้นะ ไปทำไร่ทำอะไรก็ทำไม่ได้ มันแรงมากเลยปีนี้แล้วก็ ไม่ได้เราไม่ได้ไอ้หาเงินห้าพันอะไรนะ เกษตรกรลงทะเบียน
อืมลงทะเบียนแล้ว
ครับ แต่ยังยังไม่ได้
ในช่วงนี้เราก็ลำบากมากนะ
ลำบากลำบากมาก
ก็คือเราอย่างน้อยเราได้เงินกู้หนึ่งหมื่นนี่ก็คือเอาไปเป็น เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
ใช่
อืม
โครงการนี้สืบเนื่องมาจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็คือเกิดผลกระทบ นะครับทางด้านเศรษฐกิจ นะครับ เกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้เกษตรกรลูกค้าของธนาคารหรือหรือผู้ประกอบอาชีพการเกษตรเนี่ยนะครับรายได้ลดลง รัฐบาลจึงมีโครงการนี้เพื่อเยียวยาในส่วนของเกษตรกร นะครับ ในส่วนของธกสเนี่ยนะครับ ซึ่งรับมอบหมายจากรัฐบาลเนี่ยให้จ่ายเงินกู้โครงการนี้รวมทั้งประเทศ สองหมื่น ล้าน นะครับ สองหมื่น ล้านสำหรับในส่วนของจังหวัดประจวบ ซึ่งมีผู้มาแสดงความประสงค์ในเบื้องต้นนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบ ราย นะครับ สำหรับสาขาอ่าวน้อยเนี่ยมีผู้แสดงความประสงค์ในเบื้องต้นเนี่ยการแสดงความประสงค์เนี่ยนะครับ ต้องผ่านระบบ ไลน์ บี เอ ซี Family ครับในระบบนะครับอ่าวน้อยมีมีผู้แสดงความประสงค์ห้า เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด รายครับ ซึ่งนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด รายเนี่ย มีใครบ้างครับก็คือหนึ่งมีเกษตรกรซึ่งเป็นลูกค้าธกสอยู่แล้ว ส่วนนี้นะครับทั้งผู้กู้ผู้ฝากมีประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยหกสิบคน ต้นต้นต้นครับหกร้อยเจ็ดสิบคนและอีกส่วนหนึ่งที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นบุคคลทั่วไป นะครับที่ไม่ได้เป็นลูกค้าทั้งผู้กู้และผู้ฝาก นะครับ ซึ่งนะครับทางธนาคารเนี่ยธกสสาขาอ่าวน้อยเนี่ยจะดำเนินการ จัดทำสัญญาได้ก็ต่อเมื่อ สำนักงานใหญ่ต้องกลั่นกรองรายชื่อส่งรายชื่อมาในระบบ แล้วแล้วตามพนักงานธกสเนี่ยนะครับพนักงานพัฒนาธุรกิจเนี่ย นัดหมายในระบบครับ พอพอพนักงานนัดหมายไปปั๊บ เอส เอ็ม เอส จะไป เตือนลูกค้าว่านัดหมายครั้งที่หนึ่งนะให้ลูกค้าเข้ามาภายในสามวันเพื่อมาทำสัญญากู้ครับ